โลกจะต้องเผชิญกับปัญหาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโควิด-19 สภาวะฝุ่น PM 2.5 โรคฝีดาษลิง การมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่สำคัญที่สุดในสภาวะปัจจุบัน สุขภาพอ่อนแอติดเชื้อได้ง่าย จะส่งผลต่อความสุขและประสิทธิภาพในการทำงาน สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์จึงได้มีการดำเนินงานตามแนวทางนโยบายของกรมสุขภาพจิต ภายใต้หัวข้อ ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน การเสริมสร้างความสุขแก่บุคลากร ด้วยการประเมินความสุขบุคลากร Happy Monitor มาอย่างต่อเนื่อง แพทย์หญิงหทัยชนนีบุญเจริญ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์และคณะกรรมการบริหารสถาบัน มีการประชาสัมพันธ์ให้บุคลากรทราบ และเชิญชวนให้บุคลากรออกกำลังกาย อีกทั้งมีการจัดกิจกรรมต่างๆ และได้มีการประชาสัมพันธ์ทางไลน์ ทางเว็บไซต์ และทาง Facebook ของสถาบัน ในการส่งเสริมสุขภาพ สถาบันจึงจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างสุขภาพของบุคลากร โดยกิจกรรมหลักๆ ในปี 2565 ได้แก่ ผู้อำนวยการได้นำคณะเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมก้าวท้าใจซีซั่น 4 วิถีถัดไปพิชิต 100 วัน 100 แต้มสุขภาพ ละอ่อนล้านนาฮ่วมใจฮักสุขภาพ และเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ โดยมีดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดณ ลานราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ กิจกรรมเสริมสร้างสุขภาวะที่ดี ภายใต้โครงการเสริมสร้างองค์กรแห่งความสุข โดยมีกิจกรรมออกกำลังกายและทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย กิจกรรมตรวจสุขภาพประจำปี 2565 ภายใต้โครงการเสริมสร้างองค์กรแห่งความสุข การจัดสถานที่ภายในสถาบันในการออกกำลังกาย และสถานที่สำหรับพักผ่อนใจให้กับบุคลากร ปัจจัยสู่ความสำเร็จของการจัดกิจกรรมคือ 1. ผู้บริหารเป็นแกนนำและให้การสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมต่างๆ เป็นอย่างดี 2. มีการเน้นการประชาสัมพันธ์เชิงรุก เจ้าหน้าที่ทุกระดับสามารถเข้าถึงได้ง่าย มีระบบการทำงานแบบโคชชิ่ง เน้นการทำงานแบบพี่สอนน้อง ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำให้ง่ายต่อการประสานงาน ส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น การบริหารจัดการที่ทุกสายงานและทุกกลุ่มวัยมีส่วนร่วม โดยมีคณะกรรมการในการจัดโครงการที่มีหลากหลายวิชาชีพ และหลากหลายเจเนอเรชัน เมื่อบุคลากรมีพอเพียง เก่งดีมีความสุข จึงจะสามารถปฏิบัติงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นสถานที่ทำงานที่มีความสุข นำไปสู่องค์กรแห่งความสุขในที่สุด